สวัสดีค่ะ ช่อง Rai Ko Dai By WAS วันนี้ขอนำเสนอรีวิวการกิน Boom คาลาเจนพลัสนะคะ ช่วงนี้ของผิวของคุณดีไหม กระดูกของคุณดีหรือเปล่า ลองทานบูมคาลาเจนดูนะคะ ตอนนี้บ้านก็กินอยู่อะค่ะ ดื่มกับน้ำผลไม้ต่างๆ ชงดื่มตอนเช้าเลย กับน้ำสกัดเย็น กับน้ำส้มนะคะ วิตามินซีในเซเว่นก็โอเค รสชาติดี ช่วยส่งเสริมกันอยู่ค่ะ นี่เป็นน้ำฝรั่งนะคะ ที่สกัดเย็นเองนะคะ สดชื่นมากเลย ถ้าเช้าชงกับน้ำเย็นนะคะ ดื่ม ตื่นมาเราก็ดื่มเลยอะค่ะ ส่วนเป็นสารสกัดจากผลไม้นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและกระดูก ใครที่กระดูกเริ่มมีปัญหา คอลลาเจนตัวนี้ช่วยได้ บูมช่วยคุณได้ แล้วก็เรื่องผิวพรรณ เป็นสิว ผิวแห้งนะคะ หรือรูขุมขนกว้าง ว่าประสบปัญหาอยู่นะคะ แล้วกินตัวนี้โอเคมากเลยอะค่ะ กินมาเกือบเดือนแล้วนะคะ ก็เห็นผลอยู่หน้านิ่ม แต่งหน้า แล้วสามารถติดทนได้ถึงเย็นนะคะ กินกับกาแฟก็ลอง ก็ลองดู ก็ได้นะคะ รสชาติ น้ำส้ม อ่า สดชื่นมากเลยค่ะ จริงๆ ต้องลองนะคะ ถ้า ถ้าต้องการตัวช่วยที่เป็นคอลลาเจนบูมก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทุกท่านสามารถเลือกไปดื่มได้ นี่ดื่มกับน้ำเย็น สดชื่นอร่อยรสเป็นผลไม้เลยอะค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ถ้าสนใจแล้วก็ลองติดตามดูที่เพจ ดับเบิลยู by วาดได้นะคะ วันนี้คลิปจบแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ และกดติดตามช่อง YouTube ของวาดด้วยนะคะ Rai Ko Dai by WAS ชื่อนี้จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ